ในป่าลึกแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากความเจริญ มีเรื่องเล่าตำนานโบราณที่ผู้คนแถบนั้นยังคงเล่าขานกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า ตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกกันว่า ไอ้ตีนโต ว่ากันว่า ไอ้ตีนโต คือสิ่งมีชีวิตประหลาดที่สูงใหญ่ และมีรอยเท้าขนาดมหึมา มันถูกพบเห็นบ่อยในป่าลึกเวลากลางคืน แต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของมันได้ชัดเจน หลายคนบอกว่าพวกเขาเคยเจอรอยเท้าประหลาดขนาดใหญ่บนดิน โดยรอยนั้นใหญ่กว่ารอยเท้าของคนหรือสัตว์ใด ๆ ที่เคยเห็นราวกับเป็นรอยของสัตว์ที่ไม่ควรมีตัวตนในโลกนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ต่างพากันเล่าถึงประสบการณ์ของตนที่เคยได้ยินเสียงก้าวเดินหนักๆในคืนที่เงียบสงัด เสียงเหมือนเสียงของสัตว์ใหญ่ที่เดินผ่านท่ามกลางความมืดแต่มันไม่เคยเข้ามาใกล้ผู้คนมากนัก บางคนเคยเห็นเงาของมันไกลๆท่ามกลางเงาต้นไม้บางคนบอกว่า มันมีขนหนาๆตัวสูงใหญ่เหมือนยักษ์ย้ายบางคนว่าเหมือนกับลิงขนาดยักษ์ย้ายที่เดินสองขา นักสำรวจและผู้ที่สนใจในเรื่องราวตำนานนี้ต่างเดินทางมาหาความจริง พวกเขาพยายามตามหารอยเท้าของไอ้ตีนโต แต่กลับพบเพียงความลึกลับที่มากขึ้น ตำนานของไอ้ตีนโตยังคงเป็นที่กล่าวถึงบ้างว่า เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่คอยเฝ้าป่าลึก บ้างว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของผู้คนที่หวาดกลัวในสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ถึงแม้จะไม่มีใครเคยพบตัวมันจริงๆ แต่ชาวบ้านแถบนั้นยังคงระมัดระวัง โดยเฉพาะในเวลากลางคืนพวกเขามักจะบอกกันเสมอว่า ห้ามออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า ไอ้ตีนโต อาจจะเดินผ่านบ้านของคุณก็เป็นได้ และนี่ก็คือตำนานลึกลับที่ยังคงถูกเล่าขานต่อไปตำนานของไอ้ตีนโต สัตว์ประหลาดที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้า แต่ยังคงสร้างความหวาดหวั่นในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป